สวัสดีครับ ผม Chatchawan Kanlapanakun รหัสนักศึกษา หนึ่งหกสามศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่ มานำเสนอ Final Project โปรแกรมเกม เอ็กซ์ โอ พัฒนาการคิด ชื่องานที่พัฒนา โปรแกรมเกม เอ็กซ์ โอ พัฒนาการคิด จุดประสงค์ในการทำงาน ต้องการให้ฝึกการฝึกการวางแผนล่วงหน้าและการละเล่นกับเพื่อน ขอบเขตงาน เกม เอ็กซ์ โอ แบบผู้เล่นสองคน โดยหากฝ่ายไหนได้คะแนนมากจะเป็นผู้ชนะไป โดยจะมีให้เลือกแบบเล่นแบบ สี่ รอบ หก รอบ แล้วก็ แปด รอบ และในแต่ละตาผู้เล่นหนึ่งและผู้เล่นสองจะสลับกันเริ่มในแต่ละตา แนวคิดในการพัฒนา เพื่อเป็นการฝึกทักษะในการใช้สมองคิดวิธีหาการชนะคู่ต่อสู้ ฟังก์ชันที่มี มี print board สำหรับแสดงผลกระดานเล่นเกม get board สำหรับเซตค่าบอร์ดว่ามีการวางแผนแบบไหนที่ทำให้ชนะเกมและเสมอ Array ที่มี Array ของบอร์ดเล่นเกมแบบ Array หนึ่งมิติ Array ของ รอนที่เอาไว้กำหนดรอบของเกมเป็น Array แบบหนึ่งมิติ มีการใช้ pointer หรือไม่ มีการใช้ player choose a role ส่งต่อค่าไปให้ address ของมันเพื่อเปลี่ยนค่า มีการใช้การใช้งาน player choose a grid ส่งต่อค่าไปให้ address ของมันเพื่อเปลี่ยนค่า นี่ในส่วนของ flowchart นะครับผม อันนี้คือส่วนของ source code นะครับ นี่ในผลของการรันโปรแกรมครับผม นี่คือลิงก์ในออนไลน์ จี ดี บี ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะอธิบายโค้ดให้ฟังครับผม คือตรงนี้ครับบรรทัดที่หนึ่งถึงบรรทัดที่สามคือการนำเข้าไลบรารีที่เราจำเป็นต้องใช้เข้ามานะครับ บรรทัดที่ห้าคือการประกาศตัวแปร array แบบสองมิติสำหรับกระดานเล่นเกม เอ็กซ์ โอ นะครับ ต่อไปนะครับ สร้างฟังก์ชันสำหรับแสดงบอร์ดของเกมพร้อมใส่ค่าที่อ้างอิงมาจาก array ครับผม ต่อไปสร้างฟังสร้างฟังก์ชันสำหรับเช็คค่าว่ามีรูปแบบการวางแผนแบบไหนที่นำที่ทำให้ชนะและเสมอ เมื่อค่าดังกล่าวตรงกับการเปรียบเทียบใดๆ จะทำคืนค่ากลับไป หากชนะ คืนค่าหนึ่งหากเสมอ คืนค่าศูนย์และไม่มีอะไรเลย คืนค่าลบหนึ่งครับผม ก็ในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือ ประกาศตัวแปรที่เราต้องใช้ทั้งหมดเตรียมไว้เพื่อเรียกเก็บค่าหรือคืนค่า แสดงข้อความยินดีต้อนรับและถามถึงว่าเราจะเล่นกี่รอบและจะมีตัวเลือกขึ้นมาให้ ตรงนี้นะครับ รับค่าจากผู้ใช้เข้าไปเก็บที่เอ่อ player could alone นะครับ เป็นการตรวจค่า player could alone ว่าค่ามีน้อยกว่าหนึ่งหรือมากกว่าสามหรือไม่หากเป็นจริงจะสามารถไปต่อได้เพราะว่าเรามีค่าให้เลือกแค่สามตัวเลือกจากที่เราประกาศตัวแปรไว้ นั่นก็คือ int game int game of row นะครับ ก็ต่อไปคือ loop นะครับ for loop จะจนกว่าจะครบรอบที่ผู้ใช้งานได้เลือกไว้ gameplay gameplay game of row play could alone นะครับ ลบหนึ่งคือค่าของมันซึ่งได้มาจากการรับฟังก์ชัน getBoard ครับผม ต่อไปนะครับ แสดงข้อความทั่วไป และรอบของการเล่นที่เราได้เลือกไว้ครับผม แสดงค่าบอร์ดออกมานะครับ เป็นการประกาศค่าพร้อมโชว์ if เพื่อเปรียบเทียบหาค่าของ player player gameplay นะครับ โดยการใช้ โมดูลนะครับ ต่อไปนะครับ แสดง คือการแสดงข้อความให้เลือก grid ครับ เพื่อที่จะทำการ mark และรับค่าจากผู้ใช้และส่งไปหา player choose a grid ไปทาง address เพื่อเปลี่ยนแปลงค่านะครับ ประกาศค่าพร้อมโชว์ if เพื่อเปลี่ยนค่าของ player marking หากค่า player gameplay เป็น หนึ่ง จะได้ x ถ้าหากเป็นอย่างอื่นจะได้ o ครับผม ต่อไปนะครับเป็นการเปรียบเทียบค่าหากผู้ใช้ใส่เลขตามเลขของกิจในกระดานเกมเลขตรงนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นค่าของเรานะครับ เช่น player ผู้เล่นหนึ่งจะทำการ mark ไปที่ช่องที่หนึ่งค่ามันจะอ่านว่า player คูณ a grid หนึ่งหรือไม่หรือ grid หนึ่งกับ grid หนึ่งหรือไม่หากเป็นจริง x ก็จะถูกลงไปแทนจะแสดงข้อความ error และผู้เล่นคนนั้นต้องใส่ใหม่ครับผม ในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือประกาศรับค่ามาจากฟังก์ชัน grid board นะครับ คือการเพิ่มค่าให้ player gameplay ซึ่งจุดนี้จะทำให้เป็นตาต่อไปของผู้เล่นอีกคนนะครับ อยู่ใน while loop ต่อไปนะครับคือ การเคลียร์ค่าทั้งหมดให้กลับไปเป็นแบบเดิมครับ และพร้อมที่จะเล่นในรอบถัดไปครับผม คืออันนี้ครับ พวกนี้ คือการเปรียบเทียบค่าหากค่า read of game หนึ่ง และ player gameplay ลบด้วย หนึ่ง และเป็น หนึ่ง จริงๆ จะทำการแสดงคำว่าผู้เล่นคนที่หนึ่งชนะ ส่วน it it ถัดไปเป็นเหมือนกันแต่จะแต่ว่าจะสลับกันคือผู้เล่นคนที่สองชนะส่วน if คือแสดงค่าออกมาเพื่อไม่มีใครชนะในรอบนี้ หรือก็คือเสมอกันครับผม ต่อไปนะครับ รองรับค่าจากคีย์บอร์ดอะไรก็ได้หนึ่งตัวเพื่อรับคำสั่งต่อไปครับผม ต่อไปนะครับคือ แสดงผลคะแนนรวมที่ผู้เล่นเล่นมาทั้งหมด ต่อไปนะคือการแสดงเปรียบเทียบว่าใครนั้นคะแนนสูงกว่ากันหากคนไหนสูงกว่าก็จะชนะ คือการเปรียบเทียบว่าผู้เล่นหนึ่งและผู้เล่นสองคะแนนฝ่ายไหนเยอะกว่ากัน ถ้าคือ ถ้าคือ พี หนึ่ง น้อยกว่า พี สอง ก็จะชนะ แต่ถ้าไม่มีเลยหรือว่าเท่ากัน ก็จะขึ้นข้อความว่าเสมอกัน ครับในส่วนของ เดี๋ยวผมจะรันโปรแกรมให้ดูครับผม ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือ จะขึ้นมาให้เลือกรันโปรแกรมแล้วจะขึ้นมาให้เลือกรอบนะครับ จะมีให้เล่นทั้งหมด จะมีสี่รอบ หกรอบ แล้วก็แปดรอบนะครับ เลือกได้ตามใจเลยนะครับ เออสมมติว่าผมเลือกรอบที่หนึ่งครับผม ก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับรอบ ก็คือผู้เล่นที่หนึ่งจะได้เริ่มเล่นก่อนครับ แล้วก็ต่อไปคือผู้เล่นที่สองครับ เล่น ผู้เล่นที่หนึ่งครับผม เล่น ผู้เล่นที่สองเล่นครับ ผู้เล่นที่หนึ่งเล่นครับ ก็คือผู้เล่นที่หนึ่งชนะครับผม รอบต่อไปรอบที่สองก็เล่นเหมือนรอบแรกเลยครับ แต่ผู้เล่นที่สองจะได้เริ่มเล่นก่อน ก็คือผู้รอบนี้นะผู้เล่นที่หนึ่งแพ้ครับผู้เล่นที่สองชนะครับผม รอบต่อไปนะครับ รอบที่สามผู้เล่นที่หนึ่งจะได้เล่นก่อนครับผม แล้วก็ผู้เล่นที่สองครับ ผู้เล่นที่หนึ่งชนะครับผม แล้วก็รอบสุดท้ายครับผม รอบที่สี่ ผู้เล่นที่สองได้เริ่มเล่นก่อนนะครับ ก็คือรอบนี้คือผู้เล่นที่หนึ่งชนะครับผม ผู้เล่นที่ที่สองแพ้นะครับ ก็จะรันค่าผลแพ้ชนะออกมานะครับ ก็คือผู้เล่นที่หนึ่งชนะทั้งหมดสามตานะครับ ผู้เล่นที่สองชนะทั้งหมดหนึ่งตานะครับ ก็ผลสรุปคือผู้เล่นที่หนึ่งชนะนะครับ ก็โปรแกรมของผมก็มีประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ